สาเหตุที่ทำให้แบตสว่านนะครับ แบบนี้นะครับ เสียไวนะครับ มันเกิดจากอะไรนะครับ จะอธิบายให้ฟังนะครับ แบตสว่านที่เป็น 3 เซลล์แบบนี้นะครับ มันจะ เสียนะครับ โดยนะครับ ก้อนใดก้อนหนึ่งนะครับ ชุด ด้านบนนะครับ เป็นชุดวงจร BMS นะครับ ไว้คอยเช็คแรงดันนะครับของแบตแต่ละก้อนนะครับ ว่ามีแรงดันเกินกว่าทุกมันจะ match นะครับ ระหว่าง 3 ก้อนนี้ให้เท่ากันนะครับ ถ้ามีก้อนใดก้อนหนึ่งแรงดันสูงเกินนะครับ ตัวนี้ก็จะตัดนะครับ ก็จะไม่จ่ายไฟออกนะครับ หรือถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก้อนใดก้อนหนึ่งระหว่าง 3 ก้อนนี้นะครับ แรงดันต่ำกว่านะครับ ที่วงจรกำหนดไว้นะครับ ก็จะตัดการทำงานนะครับ แล้วทีนี้นะครับมันเสียได้ยังไงนะครับ อาการเสียของมันก็คือนะครับ มันจะมีเซลล์ใดเซลล์หนึ่งนะครับ ที่ หมดก่อนเซลล์อื่นนะครับ หรือว่า มันเสียนะครับ หรือว่าชาร์จไม่เข้านะครับ ชาร์จไม่เต็มนะครับทำให้มันหมดไวนะครับ บางทีนะครับ เต็มอยู่ก้อนเดียวนะครับ อีก 2 ก้อนไม่เต็มอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าถ้า 2 ก้อนนี้ไม่เต็ม ก้อนนี้เต็มนะครับ วงจรตัวนี้จะตัดการทำงานก็คือไม่ชาร์จนะครับ พอเราไปใช้นะครับ อีกก้อน 2 ก้อนที่ไม่เต็มมันก็หมดนะครับ และอีกก้อนที่เต็มมันก็ยังใช้ไปแค่นิดเดียวนะครับ แล้วทีนี้นะครับ พอเราไปชาร์จอีกทีนึง วงจรก็มองว่าแบตเต็มนะครับ พอแบตเต็มปุ๊บนะครับ มันก็ตัดวงจรออกนะครับ แล้วทีนี้นะครับ พอเราไปใช้อีกนะครับ 2 ก้อนนี้ยังไม่ได้ชาร์จนะชาร์จแป๊บเดียวเมื่อกี้นะครับ ชาร์จแป๊บเดียววงจรมันตัดบอกว่าแบตเต็มนะครับ พอไปใช้อีก 2 ก้อนนี้หมด นะครับ หมดวงจรก็ตัด พอไปชาร์จอีกก้อนนี้เต็มวงจรก็ตัดนั่นแหละนะครับ คือสาเหตุที่ทำให้แบตสว่านแบบนี้นะครับ เสียเร็วนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ แบตที่มีคุณภาพดีๆนะครับ เขาจะมีการคายประจุแล้วก็ชาร์จประจุ แล้วก็มีการ balance นะครับ การ balance เซลล์ระหว่าง 3 เซลล์เนี่ยนะครับ ให้มีแรงดันที่ใกล้เคียงกันนะครับ เพื่อป้องกันปัญหาที่จะมีก้อนใดก้อนหนึ่งเต็มก่อนหรือหมดก่อนนั่นเองนะครับ